โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ประจำอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีพระพุทธเมตตาบารมีเป็นที่เคารพบูชา พระครูโสพลธรรมอุดม ให้ความเมตตาเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม ได้แก่ นายภูนศักดิ์เสนฤทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมเกียรติลาภบุญเรือง นายศักดาแก่นจันทร์ นายมนตรีศรีแก้วก่ำ และนายพฤทธิ์กองสอน มีนายเฉลิมภูศรีเงิน เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม ปรัชญาของโรงเรียนคือ คุณภาพเด็กไทย คือหัวใจของครู มีพระพุทธเมตตาบารมีเป็นที่เคารพบูชา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบหก คน คำขวัญของโรงเรียน เรียนเก่ง เคร่งกิจกรรม คิดก่อนทำ มีวินัย น้ำใจนักกีฬา มารยาทงาม สีประจำโรงเรียน คือ สีน้ำเงิน และสีชมพู เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก และเปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่ง ถึงชั้นปีที่สามโรงเรียนได้รับความร่วมมือกับศิษย์เก่าและชุมชนในการก่อสร้างหลังคาคลุมลานอเนกประสงค์ให้กับนักเรียนเพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ จากความมุ่งมั่น ความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคม ตลอดจนศิษย์เก่าและชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัล มีผลงานที่ภาคภูมิใจ นักเรียนมีความสุข มีพัฒนาการที่ดี สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา คำบรรยายโดย คุณครูนพวรรณสารคัง เรียบเรียงโดย คุณครูสถิรวัฒน์ชัยศรีหา